โอ้บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่เลยบักใหญ่เลยนี่ เบิ่งน่ะเบิ่ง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  พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ บักใหญ่เลยครับ เรียบร้อยครับ สายนี้ครับตัวนึงครับ อืม มายามปลาไหลครับ มายามปลาไหล โอ้ยโดนแล้วว่าได้อัดคลิปลงคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกัน ครับผม เลยพาออกมาใส่ปลาไหลไปเมื่อเช้านี่ครับผม เมื่อเช้านี่เลยว่าสิออกมาเบิ่ง คือบ่ ใส่น้องควางนี่แหละมัน ใส่ไว้กัน ตามน้องครับ พี่น้อง น้องละ สามหลังสี่หลัง ครับ ติดตามครับว่านี่คือบ่ คือ นี่โดนตุ่มบ่ อืม อิหยังวะ ปลาอิหยัง อืม เอ้า ใส่ใส่ปลาไหลได้ปลาคอ <laughs> เอาทีนี้ ปลาคอไงครับ เนาะ เพื่อนใส่น้ำกัน กับปลาไหล หลังแรกครับ เรียบร้อย หลังสองครับ โอ้หลังนี้ หลังนี้บ่น่าเหลือครับบ่น่าเหลือ สาย เข่งอึ่งตึงครับ สายเข่งอึ่งตึง โอ้ บ่อยู่ครับ คือบ่อยู่อ่ะ โอ้มีมีมีตัวนี้ โอ้ หลุดครับหลุดหลุด อืม โอ้โหไงเลยตัวนี้ นี่เป็นไงครับ โอ้หลังนี่ก็เค็งอึ่งตึงอยู่ เค็งอยู่ เค็งคือกัน มันจะมีป่าบ่มันจะอยู่บ่ เอาอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่ เรียบร้อยครับ เอ้ ว่าแล้ว ตัวนี้อยู่ครับ เอา อยู่ครับ สองตัวตุ่มใส่กันเนี่ย เป็นไงที่นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย โตหันไม่เชิงตึงวะ สาแหลกกันไปครับ ปลาคอตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่ง เบิ่งสาสองกัน สาหนึ่งร่อง ครับ น่าสิได้ต้มอีดอกจักตัวสองตัวสิได้ต้มเที่ยง คือโอ้ย อยู่เหลือแต่หุ่น บ่คือดอก บ่คือดอก บ่คือหรอกครับปลา ไม่สิตาย บ่ได้จักตัวตาล โอ้ สี่หลัง สี่หลังบ่ได้จักตัวซ้ำ เบิ่งสาสุดท้ายครับ สิมันบ่นี่ สองหลังมันสิบ่ได้จักตัวอยู่ติ ปลาไหลหลายเลย สานี่ปลาไหลขนาดนี้ แต่ว่าปลาไหลนี่สิมีบ่ คือว่าเค็งอึ่งตึงเลยครับ เค็งขนาดเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เค็งอึ่งตึงเลย หูนี่ แต่มันจะมีตัวป่ะ โอ้บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่เลยบักใหญ่เลยนี่ เบิ่งน่ะเบิ่ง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  พี่น้อง กูน่ะ โอ้ บักใหญ่เลยครับ เรียบร้อยครับ สานี่ครับตัวนึงครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกหลังหนึ่งครับเหลืออีกหลังหนึ่ง มา ได้ต้มเลยสองตัวแล้ว จังไหนก็ได้ต้ม กินเที่ยงคือเอา โอ้ยมันสิตื่มกันครับ มันบ่คือเลยหูนี่ แต่ว่า เป็นตึงๆหรือเปล่า บ่ตึงครับ ขี่ม้ายังเลยตัวนี้ โอ้ย สองตัว ต้มใส่กันกับปลาควานเดี๋ยวเที่ยงเลย ท้าว่าครับ พี่น้อง นี่คือวิถีอีสานเฮา การใส่ปลาไหลหูปลาไหลเนาะ แต่บ่ได้ให้เบิ่งตอน ตอนมาใส่แต่ที่แรก มันเบิ่งตอนยามไปเลย สดๆเลยครับ ขึ้นมาจากหูเลยนี่ นี่เขาเอื้อนเอียนครับเอียน อีสานเขาเอื้อนเอียน หันไปต้มก็สิเป็นต้มปลาต้มเปียดปลาไหลที่นี่ ต้มเปียดเอียน <laughs> ครับ เดี๋ยวครับสิพาไปเบิ่งที่นี่ ต้มคือเก่าแล้วมื้อนี้ต้มกินเที่ยงนี่แหละ ใหม่ๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเข้าบ้านก่อน สดคือเก่ามัน ต้มสดต้มกินแซ่บๆ ตาย ง่ายเฮา อยู่ไม่กินดีแล้วไปหา ขอไป หาอยู่หากินไป ก็แล้ว เนาะ ทุกมื้อกับโรคโรคโควิด ไปไสก็ไปยาก โอเคง่ายสิ พันยังบ่ออกเลย อืม ออกแล้วนี่ ตัวนี้เป็นไง เรียบร้อยครับ ก็เรียบร้อยลงตุบ สองตัวกินสองตัว เออพอแล้วนะ ตักกันอยู่นะ จะสมเถอะวะ มาสมทั้งสมทั้งเผ็ดมั้ง จักหน่อยนะ อย่ามันเผ็ดปวด ผีออกจักหน่อยก็ ต้มเป็ดปลาไหล เดี๋ยวรอติดตามชม เดี๋ยว ครับ เรียบร้อย ต้มเป็ดปลาไหล อ่ะกินของกันนะ โอ้หอนๆเลยทีนี้
ผม
นะครับ ต้มเป็ด
โอ้แมงเก็บเสียง
กำลังแสบเลย
เก็บเสียงอยู่ในตาลายกูสิว่า
เอออยากได้วะ เออ
ตัวคำยังไงเนาะเออเนี่ย
หัวแตก
หัวแตกด้วยลานไหม
นี่ตัวไง
หนูบ่เคยใส่ยาหยอดตา
หัวแตก
ลานประทาน
โอ้ยแซ่บไร ต้ม เป็ดปลาไหล เอามื้อนี้แค่นี้แหละครับกินก่อนกินก่อน กินก่อนเด้อ
แล้วก็